ให้คะแนนความหล่อตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบ
ให้สามครับ
ทำไมให้น้อยจังเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้องมั่นใจในตัวเองดิ
ให้ห้าก็ได้
ยังน้อยนะอีกอีกตั้งครึ่งหนึ่งอะทำไมถึงเพิ่มขึ้นมาอะ
หน้าตาผมมันดูครึ่งๆกลางๆครับ
ให้คะแนนความสวยของตัวเองเท่าไหร่จากเต็มสิบ
เต็มสิบเพราะเลิศ
ทำไมเราถึงคิดว่าแบบเราควรเต็มสิบอะ
ก็เดินผ่านกระจกแล้วก็รู้สึกโอ้สวยเนาะ
เออนี่แหละตื่นมาแล้วก็คิดว่าสวยทุกวัน
ใช่
หนึ่งถึงสิบ
สิบเพราะว่าหนูแบบก็แบบหน้าตาออกจะดีนิดนึงแต่ว่าก็ให้คะแนนปลอบใจตัวเองเพราะว่า
อ่ะทำไมต้องไม่มั่นใจเหรอ
ใช่หนูไม่ค่อยมั่นใจแต่หนูมั่นคำว่าสิบ
ตื่นมา
ได้เลย
เออนี่แหละต้องมั่นใจอ่ะกาแฟ
ห้า
ทำไมให้ห้าเอง
ชอบโดนเพื่อนล้อเลย
ดูดูว่ากาแฟควรได้กี่คะแนน
สิบไปเลย
เนาะ
สิบห้าสิบร้อยล้านเพราะแฟนหน้าตาดี
เห็นไหมกาแฟหันไปยิ้มนี่รอบหน้าต้องให้ตัวเองสิบคะแนนนะโอเคไหม
ครับ
ต้องมั่นใจโอเคไหม
ครับ
เต็มสิบ
ห้า
ทำไมให้แค่ห้า
ไม่หล่อ
เอาทำไมคิดว่าตัวเองไม่รอรอไหมรอไหมเติ้ลรอไหม
รอพี่
ว่าเติ้ลรอไหม
รอพี่
กาแฟเติ้ลรอไหม
รอ
รอบหน้าต้องให้ตัวเองสิบคะแนนแล้วเติ้ลหรือไม่ก็หนึ่งร้อยหนึ่งล้านห้าคะแนนนี้ก็ถือว่าดีนะแต่เองอย่าคิดว่าตัวเองไม่หล่อสิต่อไปนี้ต้องมั่นใจตัวเองนะโอเคไหม
ครับ
โอเค หนึ่งถึงสิบ
ห้า
ยังถามไม่จบเลย
ก็ไม่หล่อขนาดนั้น ครึ่งครึ่ง
แต่ว่าเป็นคนมั่นใจในตัวเองใช่ไหม
มั่นใจครับ
ให้คะแนนน้อยได้แต่ว่าเราต้องมั่นใจในตัวเองนะทุกคน
ให้หก
ไม่ไม่ให้สิบเลยอะน้ำปั่น
ไม่หนูว่าออกเท่ๆกว่าเยอะ
ถามความเท่ล่ะให้ตัวเองเท่าไหร่
เก้าเลย
ดีแล้วแหละที่น้ำปั่นรู้ตัวเองแต่จะให้เท่าไหร่ก็ช่างแต่น้ำปั่นก็ต้องมั่นใจตัวเองนะโอเคไหมเออดีแล้วโอเคครับทุกคนผมคิดว่าน้องทุกคนก็น่ารักหมดแหละนะครับดูดีกันไปคนละแบบถามมาอีกรอบเนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่
สิบ
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งให้คะแนนเท่าไหร่
สิบครับ
โอเคดีมาก